ไอ้น้องใหญ่พิเศษ
ชามหนึ่ง
กากหมูมาด้วย
กรอบกรอบ
ใหญ่พิเศษกากหมูครับ
มาแล้ว เบาหน่อยไหมเฮีย เบาอะไรเฮียไม่กลัวหรอก เฮียมีของดี หลวงปู่หวานบางน้ำผึ้งมหาอุดคงกระพันวันก่อนเฮียไปฉีดยา หมอพยายามจะแทงเข็มเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
หนังเหนียวแทงไม่เข้า
เฮียวิ่งหนีหมอตามไม่ทัน
ไวปานวอก
คนอื่นเขาสักกัน5 แถว 6 แถว
แต่เฮีย9 แถว
เฮียสัก2 แถว
แคล้วคลาดทุกการเดินทาง
ปลายปี59รถทัวร์เชียงรายแหกโค้ง ตุ้ม
ใครจุดพลุเหรอเฮีย
เสียงรถคว่ำไว้ ตายยกคัน
แต่เฮียรอดคนเดียว
เฮียไม่ได้ไปเฮียตกรถ
สาธุตรงไหนอ่ะโอ้
เฮ้ยไอ้เนี่ยของศักดิ์สิทธิ์
ระวังตีนะครับเฮีย
ระวังตีนเก๋าเหรอ ฮะ
โอ้ยระวังล่วงครับเฮีย
ระวังล่วง ใครล่วง
เอ็งสิล่วง
เบาเบาเบา
เบาอะไร
ฮะเบาเฮียเบา
เบาอะไร เบาอะไรถามว่าเบาอะไร
เบาเฮียเบา
เบาอะไร
ฮะ
เฮ้ยเฮีย เฮีย
เบาหวาน สาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของผู้ป่วยโรคเบาหวาน เกิดจากโรคหัวใจและหลอดเลือด
เป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอเฮีย
ใช่
รู้ได้ไง
เข้าเว็บ foryoursweetheart.org
For your sweet here
for your sweetheart
For your sweet heart
เรียนรู้และศึกษาวิธีป้องกัน อย่ารอให้หมดเก๋าเพราะเบาหวาน